สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำพามาชมในส่วนของรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะที่ให้คุณค่ามากกว่าคำว่าอีโคคาร์นะคะนั่นก็คือคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera นะคะรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเรียกได้ว่านะคะเป็นสีนำโชคกันเลยทีเดียวนะคะเหมาะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะจะได้อะไรเพิ่มเติมจากรถ นิสสัน อเมร่านะคะที่คุณภาพเกรด A ที่เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าบ้างนั้นก็คือนะคะในส่วนที่เราตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะคะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะหรือว่าด้านหลังนะคะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีมาในส่วนของมือจับโครเมียมนะคะแล้วก็เบ้ามือจับโครเมียมอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะในส่วนของแม็กและยางนะคะเบิกใหม่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะรอบๆคันนะคะดูได้เลยนะคะจัดเต็มเป็นรถเดิมๆสีเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเก่าแม้แต่นิดเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเหมือนที่บอกนะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราตามไปชมนะคะห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระด้านในกันนะคะว่ามีอุปกรณ์ครบครันหรือเปล่านะคะนี่จ้าเปิดเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญส่วนหนึ่งนะคะที่คุณลูกค้าพลาดไม่ได้เลยก็คือนะคะการตรวจสอบนะคะภายในรถนะคะว่ามีการติดแก๊สมาหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าที่เสรีไทยรถสวยของเรานะคะไม่มีรถติดแก๊สมาแน่นอนนะคะนอกจากตรวจสอบนะคะจากตัวรถแล้วนะคะก็ยังสามารถตรวจสอบจากหน้าเล่มได้อีกด้วยนะคะต่อมาเลยนะคะมาดูในส่วนของอุปกรณ์นะคะยางอะไหล่นะคะโอ้โหขนาดยางอะไหล่ก็ยังเป็นบริสโตนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะอุปกรณ์อะไหล่ฉุกเฉินนะคะมีให้พร้อมนะคะสามารถตรวจสอบนะคะตรวจเช็คได้เลยคันนี้ใหม่เอี่ยมจริงๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะอีโคคาร์นะคะคำว่าอีโคคาร์ก็คือประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะเป็นเครื่องพันสองนะคะสามารถรองรับนะคะในส่วนของ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะคันนี้เรียกว่าประหยัดน้ำมันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาชมภายในกันเลยนะคะสำหรับนะคะห้องโดยสารด้านหน้านะคะของคันนี้นะคะภายในก็จะเป็นสีดำทั้งคันนั่นเองนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนะคะก็จะมีทั้งระบบความปลอดภัยนะคะถุงลมนิรภัยนะคะคันนี้นะคะคู่หน้านั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะที่พลาดและละสายตาไปไม่ได้เลยนะคะปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ สี่ห หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าใหม่กริบกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ เครื่องเสียงนะคะ ระบบแอร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ขับง่ายสบายมือมากๆนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะ ที่ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเป็นเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อน ระบายอากาศได้ดีทีเดียวเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็ราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาค่ะ น้ำก็พามา test drive นะคะ ในส่วนของรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นั่นเองนะคะ คันนี้เลยนะคะ Nissan Almera นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ นี่เราพามา test drive กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ เรียกว่าไม่ต้องเป็นกังวลในการขับขี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวนะคะ การสตาร์ทนะคะ การเบรกนะคะ หรือว่าอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ขับใกล้ไกลนะคะ ในเมืองนะคะ ทางแคบนะคะ หรือว่ารถติดขนาดไหนนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ตอนนี้น้องน้ำขับอยู่เส้นภูธรแปดนั่นเองนะคะ รถค่อนข้างติดพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็คันนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเหมือนที่บอกประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ไม่ว่ารถจะติดขับเบรกขับเบรกขนาดไหนนะคะ คันนี้ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญภายในกว้างขวางด้วยนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ที่กว้างขวางแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ในส่วนของการขับนะคะ การเกาะถนนนะคะ เรียกว่ามั่นใจนะคะ เชื่อใจได้เลยนะคะ เทียบเท่าได้กับรถเครื่อง พันห้าร้อย ได้เลยนะคะสำหรับนะคะ นิสสัน อเมร่า เครื่อง พันสองร้อย อีโคคาร์ของเรานะคะ ความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ หรือว่าเข็มขัดนะคะ มีให้ครบนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะคะ ได้ทั้งความปลอดภัยนะคะ ได้ทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้นะคะ นิสสัน อเมร่า นะคะ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าค่างวดเท่าไหร่สำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ นิสสัน อเมร่า ปี สองพันสิบแปด รุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ เราขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนง่ายๆสบายกระเป๋านะคะ แค่เพียง หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ หรือคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะสำหรับคันนี้สามารถออกรถฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง พันสองร้อย นั่นเองนะคะเรียกว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเครื่องเดิมๆทั้งคันแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นคันหน้านะคะฝากระโปรงนะคะไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเก่านะคะคุณลูกค้านะคะมั่นใจคุณภาพนะคะในรถทุกคันของเสรีไทยรถสวยของเราได้เลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะลูกค้าก็ไม่ควรรอช้าแล้วนะคะโทรมาหาน้องน้ำได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด นะคะพร้อมกับรับสิทธิพิเศษนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆโดนๆอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะโทรมาเลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด น้องน้ำเสรีไทยรถสวยค่ะ